ก่อนอื่นเราจะมาแนะนำสมาชิกมีทั้งหมดดังนี้ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงนันพัฒน์ม่วงฉ่ำ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงธิรดาสุภจิน
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงจินยายิ่งยศคงอนันต์
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชัญญานุชวนาเฉลิมพร
สวัสดีครับผมเด็กชายรัฐภูมิมา
สวัสดีครับผมเด็กชาย Wachirawut Inkaew
สวัสดีครับผมเด็กชายไกรพลจำปาการ ปัจจัยในการผลิตมีทั้งหมด4หัวข้อ ที่ดิน เป็นที่ดินของนางพิไลวรรณบุญชู
แรงงาน ใช้แรงงานในการผลิตการทำขนมไทยทั้งหมด 3 คน 1. นางพิไลวรรณบุญชู 2. นางพยอมบุญชู 3. นายสิทธิชัยบุญชู ซึ่งเป็นคนในครอบครัว
ทุน ใช้วัตถุดิบในการผลิตขนมหลักๆ คือ ถั่วครึ่งโล 90 บาท น้ำตาล 1 โล 30 บาท แป้งสาลี 35 บาท แป้งข้าวเจ้า 45 บาท ไข่ 5 ฟอง ประมาณ 20 บาท และมะพร้าวในช่วงนี้จะราคาลูกละประมาณ 15-18 บาท ขนม 1 ถาด ต้นทุนใช้ไม่เกิน 200 บาท และขายได้ถาดละประมาณ 400 บาทค่ะ
ผู้ประกอบการคุณพิไลวรรณบุญชู หรือป้าออสขนมหวาน
หลักการผลิตที่สอดคล้องด้านเศรษฐกิจใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ เช่นมะพร้าว ป้าออสจะรับมะพร้าวมาจากบนดอยและฝั่งเพื่อนบ้าน วิธีการเช็คว่ามะพร้าวดีหรือไม่ดีของป้าออสคือเคาะหรือเขย่า ถ้าเสียงเบาแปลว่าไม่ดี ถ้าเสียงแน่นแปลว่าดี สร้างความแตกต่างพัฒนาให้ขนมหลากหลายรูปแบบ เช่น ขนมชั้น เปลี่ยนรูปร่างให้เป็นรูปดอกไม้หรือรูปทรงต่างๆ เป็นต้น
ด้านสังคมเลือกใช้วัตถุดิบที่มีในท้องถิ่น เพื่อลดต้นทุนในการขนส่ง และยังเป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจชุมชน ราคาย่อมเยาได้สินค้าที่มีคุณภาพ และยังเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยอย่างหนึ่งค่ะ
ด้านสิ่งแวดล้อม ใช้วัตถุดิบออร์แกนิกที่ปลูกโดยไม่ใช้สารเคมี เช่น ใบตอง ใบเตย ดอกอัญชัน ใบสกัดเป็นสีของขนมครับ
หนูซื้ออะไรกันจ๊ะ
จะซื้อแป้งขนมค่ะ
โอเคด้านนี้จ้ามาเลย อันนี้คือแป้งขนมชั้นนะคะ แล้วหนูเอาอะไรอีกคะ
เอากะทิค่ะ
กะทิด้านนี้ค่ะ ด้านซ้ายมือจ้าหนูเอาแบบไหนจ๊ะ
เอาแบบขวด
จ้า
แล้วน้ำตาลทรายล่ะคะ
น้ำตาลทรายอยู่นี่จ้ะทางนี้จ้ะกิโล29 บาท หนูใช้กี่กิโลจ๊ะ
1 กิโล
1 กิโลโอเค
จ่ายตังค์
ชั้น แม่สมจิตนะลูกนะขนมชั้นวางแล้วก็จะสูตรป้านี่จะเพิ่มแป้งมัน1 ใน 3ส่วนของ1กิโลแล้วน้ำตาล1 โลกะทิ1 โลเราเอามาผสมน้ำอีก1 กิโลให้มันได้เท่ากันเราจะได้ขนมชั้น1ถาดนะคะ ก็ตอนแรกเราก็ ผสมกะทิก่อน กะทิกับน้ำ อ่ะตัก แล้วก็ ผสมน้ำเปล่าไปเลย ประมาณ1 ต่อ 1อะลูก เพราะว่ากะทิเนี่ยมันเข้มข้น เราก็จะใช้ น้ำเจือจาง ให้มันได้ประมาณ2 โล เราจะไม่รู้ความมันใช่ไหมลูกเราต้องมีเกลือนิดนึง ประมาณนี้ น้ำตาลเอาน้ำตาลใส่ลูก ก็จะเพิ่มน้ำตาลอีกนิดนึงได้แต่ของป้านี่จะ1 โลพอดีลูก
เอาก็หมด
ตรงกลาง
นี่แป้งสมจิตไม่ใช่
เอาค่อยๆใส่เลย
ค่อยๆใส่แล้วคนใช่ไหม
ใส่หมดเลยลูกใส่หมดเลย
ทีเดียวเลยเหรอครับ
คนคนไหมคะ
ครับ แล้วก็เอามา ละลายในน้ำหลอดน้ำเตาไฟหน่อย
โอเค
เทหมดเลย ให้เอามา ละลายในไฟให้มันน้ำตาลละลายกันเลย ยกมาเลยค่ะ ยกมา คน คนเพื่อให้น้ำตาลละลาย
เอาวันน้อยไป
เสร็จแล้วถ้ามันละลายเสร็จแล้วใช่ไหมลูก อันนี้ไปนั่งแล้วก็คนหนึ่งใส่กะทิคนหนึ่งก็นวดแป้ง ใส่เลยลูกเดี๋ยวป้าจะนะ
เม้นเอาล้างมือนะ ถ้าใส่นี้นะคะขอคน
นึ่งอ่ะเราก็ต้องตั้งกระทะให้น้ำมันเดือดก่อนเราถึงจะทำขนมได้ ขนมห่อใบตอง บางคนนี่ห่อเสร็จปุ๊บไปตั้งไฟแล้วก็นึ่งเลยใช่ไหม ตองมันจะออกสีดำๆต้องรอให้น้ำมันเดือดก่อนแล้วค่อยเอาขนมที่เราห่อใบตอง ลงนึ่งลูกตองมันจะใส เทคนิคของการทำขนมให้เดือดแล้วก็เอาขนมไปนึ่งเลยไงใช่ไหมมันจะออกเป็นสีดำถ้าพอน้ำมันเดือดปุ๊บเราไปนึ่งเนี้ย ใบตองมันจะใสจะสวยเหมือนขนมชั้นอีกต้องรอให้ถาดมันร้อนเวลาเราตัดออกมาจะไม่ติดไฟ ว่าทำไมถึงเป็นขนมชั้นก็เพราะเราทำทีละชั้นเราถึงจะช้ายังไงลูก นึ่งไม่ใช่แต่ละชั้นประมาณ5 นาทีถึง ต้องดูความ ที่เราใส่แป้งความหนาความบางถ้าเราใส่บางมันก็จะไวประมาณ5 นาทีถ้าเราใส่3 ช้อนมันจะหนาหน่อยแล้วก็10 นาที เราคอยเช็คดูได้ว่ามันสุกยังไง
แต่อย่างแบบนี้นี่กี่นาทีครับ
ประมาณ5 นาที 5 นาทีรวมกันเป็นชั้น5 นาที5 นาทีถ้า แล้วก็10 20ไปอย่างเงี้ยนะลูก หนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ40 นาที ต่อหนึ่งชั้นแต่เวลาเราผสมเวลาทำอะไรก็ประมาณ1 ชั่วโมง ถ้าเป็นสีนี้นะลูกนะ อันนี้คือถ้าเราเปิดดูมันกระด้างอย่างนี้นะมันยังไม่สุกเราต้องปิดไว้ก่อน
อันนี้เริ่มได้หรือยังคะหรือว่า
กดดูอย่างนี้ก็ได้ลูกแป๊บหนึ่ง
ถ้ามันขึ้นเป็นชั้นแล้วมันจะถือต่อมัน
ใช่
เลย
ต้องให้มันสุกหนึ่งชั้นแล้วจะเท ต่อได้ยังไงลูกถ้ามันไม่สุกอ่ะมันจะทำให้ชั้นต่อไปไม่สุก มันต้องให้สุกไปเลยนะ แล้วก็ใส่เอง จะกดดูถ้ามันไม่มีรอยบุ๋มอ่ะนี่คือสุกละเอาใส่สีชมพู2 ช้อน จะเป็นกับใส่ คนคนคน ก่อนจะใส่เราต้องคนให้
ให้มันไม่ข้นใช่ไหม
ใช่ให้มันไม่นอนก้น ให้มันแป้งเสมอกันเราใส่ไปเลย
ตอนนี้มันคิดถึงเธอแบบว่าอยากเห็นนะแม่ ที่วันนาตะวอนอว่าเกนะก็มือนี้ทำฉันเป็นได้ขนาดนี้โอเคคนดีเธอนั้นเซ็กซี่ ให้เธอไปที่หนึ่งและอย่าสาปูนั่นไม่น่าอย่าบาเธอก็มาดูแต่ยืนซาเดินหน้าก็มือนี้แต่ว่าเธอคนดีนะไม่รู้
แล้วเอาสีขาว มาวางตรงนี้ลูก
นาเลตามีมอปู
ชั้นสุดท้ายแล้วจ้า เปิด
จุดเริ่มต้นในการทำขนมของป้าออดเริ่มมาจากอย่างไรครับ
เริ่มมาจากอยากมีอาชีพเป็นของตัวเอง เอาไว้เลี้ยงครอบครัว หารายได้เป็นของตัวเอง
แล้วทำมากี่ปีแล้วครับ
ทำมานี่ประมาณเกือบ ไม่ต่ำกว่า30 ปีแล้ว
30 ปี ระหว่างทำมา30 ปีนี่เคยคิดจะไปทำอย่างอื่นหรือว่าอยากเปลี่ยนแนวอย่างนี้ไหมครับ
เปลี่ยนอาชีพเหรอ
ครับ
ก็บอกว่าอาชีพขนมขายเนี่ย ก็อยู่ตัวละ
ตัว
อยู่ตัวคือเราทำเป็น แล้วก็ วัสดุที่เราใช้เราก็จะหาซื้อแถวบ้านเราได้ อย่างมะพร้าวเราก็ทำเอง
อืม
มะพร้าวเป็นลูก มันจะมีความอร่อยความมัน จากที่ว่าในเมืองเขาใช้กะทิกล่อง แต่เราใช้กะทิสด มันจะมีความมันความอร่อยความหวานของขนมตัวขนม ดีกว่า วันหนึ่งทำขนมอยู่ประมาณตอนแรกๆทำอยู่3 ถาดใช่ไหมลูก เราก็เพิ่มขึ้นอีกประมาณ5 ถาด8 ถาด แต่ตอนนี้ทำอยู่ประมาณ8 อย่างถึง10 อย่าง ไปขายที่หน้าตลาดสดก็หมดทุกวัน
อืม แล้วช่วงโควิดนี้ป้าออด
ช่วงโควิดหยุด
อยู่
ก็มีการทำแล้วก็ ส่งตามบ้าน พอส่งตามบ้านรู้สึกว่าไม่ไหว ไม่ไหวก็เลยคนสั่งเยอะขึ้น เราก็ใช้วิธีการ ลง Facebook ว่าเราขายนะ แล้วก็ให้คนมารับเอาที่หน้าบ้าน ก็โอเค มีคนมาซื้อ มารับที่หน้าบ้าน จากที่มารับก็ทำเพิ่ม บางคนก็ไม่มี Facebook ก็มาหาซื้อหน้าบ้าน ก็เลยต้องวางขายหน้าบ้าน เขาผ่านไปผ่านมาเขาก็มาแวะซื้อ ก็หมดทุกวันเหมือนกัน
แล้วอยากพัฒนาสินค้าขนมไทยให้เข้ากับโลกปัจจุบัน
แต่ตอนนี้ จากที่ป้าทำเป็นห่อใบตองใช่ไหมลูกมันจะช้าเราก็มีการใส่ถุงพอใส่ถุงปุ๊บ มันเหมือนสินค้าจาก10 บาทก็อยู่10 บาทไง มีการพัฒนาใส่กล่องสายขึ้นเนาะแพ็ค สีสันสวยงามขึ้นเงี้ยมันก็เพิ่มมูลค่าเพิ่มขึ้นอีกจากกล่องจากถุงละ10 บาทก็เพิ่มเป็น20 บาทได้ ลูกค้าไม่มีต่อ
แล้วเรื่องต้นทุนกับกำไรครับ
ต้นทุนบางอย่างก็ต้นทุนมันจะมี ไม่เท่ากัน อย่างขนมชั้นวันนี้ใช่ไหมลูกต้นทุนอยู่ประมาณไม่ถึง200ถ้าเราบวก
ครับ
ค่าแรงเราแล้วก็ค่าแก๊สก็อยู่ประมาณไม่เกิน300 บาทแต่เราขายอยู่ที่400 บาท ถึง420ต่อหนึ่งถาด มันจะได้กำไรอยู่ประมาณ100 กว่า มันก็อยู่ได้อย่างวันหนึ่งเราต้องทำเป็นถาดเงี้ยถ้าห้าอย่างมันก็ได้ละประมาณ500 กว่าบาท600 กว่าบาท ก็โอเคเราก็อยู่ได้ลูก
แล้วอยากแนะนำอะไรกับคนยุคใหม่ในเรื่องการทำขนม
คนยุคใหม่ ถ้ามีใจรักในการทำ มันมีต้องมีใจรักเราชอบในการทำขนม ยิ่งช่วงนี้มีแบบเป็นแพ็กเกจมีพิมพ์เป็นดอกเป็นลวดลายอย่างเงี้ยเราจะได้เพิ่มมูลค่าของเรา ครับ ผมย่อมาจาก ตัวอะไรบ้างนะ
ขอไข
ขอ่ไข่นอหนูมอม้า
นอนหนู มอม้า
ขอไข่มาจาก
ไข่
ไม่ใช่ขอไข่ย่อมาจากข้าว
อ๋อ
ข้าว
ข้าวแป้งขนมมันจะมีแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวใช่ไหมลูกแป้งมันมันจะมีจากข้าวคือขอไข่
ค่ะ
ขอไข่และตัวอะไรตัวที่สอง
นอนหนู
นอนหนูน้ำตาล
นอหนู
น้ำ
น้ำตาล
น้ำตาล ใช่ไหม นั่นแหละตัวที่สองคือนอนหนูมาจากน้ำตาล
ครับ
ถ้าเราขาดน้ำตาลขนมจะไม่หวาน
ใช่ครับ
ถ้าเราขาดขอไข่คือข้าวแป้งข้าวอะไรทุกอย่างที่เราจะไปทำขนมมันก็ทำไม่ได้ และตัวสุดท้ายคือ
มอม้า
มอม้า
มอม้าย่อมาจาก
มะพร้าว
มะพร้าว
มะพร้าวขนมทุกอย่างจะเพิ่มความมันได้จากมะพร้าว แล้วแต่แปรรูปมาจะเป็นมะพร้าวแบบลูกที่เราต้องมาขูดมาคั้นกะทิเองหรือว่ามะพร้าวที่เราจะไปซื้อเป็นกล่องแบบสำเร็จมันก็จะมาจากมะพร้าวเหมือนกัน แต่ความหวานความมันความอร่อยมันก็อยู่ที่ว่าเราจะปรุงอีกทีหนึ่งเนาะว่าเราจะใส่แบบไหนอร่อยยังไงหวานยังไงมันอยู่ที่เราปรุง
ขอเบอร์ติดต่อถ้ามีคนสั่งขนมเนี่ยเบอร์
ได้ ก็เบอร์ 0930421415 ถ้าไลน์ก็ ออดขนมหวานก็ไลน์มันก็จะขึ้น
อืม แล้ว Facebook ก็
Facebook ก็พี่ไรวันบุญชู
ค่ะค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่
ค่
ค่ะ
ะ
ะ
พวกเราขอขอบคุณนะครับที่สอนพวกผมทำขนมไทยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ